สวัสดีครับผมอิงมิตซูพระนครครับ วันนี้เรามาพบกับสายออฟโรดกันครับ ความธรรมดาที่ไม่ธรรมดาดูคลิปนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นกันชนหน้าเหล็กนะครับ ที่มาพร้อมกับไฟตัดหมอกและไฟเลี้ยวในตัวนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็น หูลากนะครับ มีทั้งสองข้างและพิเศษครับ ตัวนี้คือแท้ง เพื่อรับแรงกระแทกจากด้านล่างนะครับ ไปดูด้านข้างกันครับ ด้านข้างตัวนี้นะครับ จะเป็นล้อแม็ก ขนาด 16 นิ้วนะครับ และมาพร้อมกับยาง MT นะครับ แอบกระซิบ เปลี่ยนลายได้นะครับผม ตัวนี้จะเป็นซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วนะครับ ส่วน นี่ครับจะเป็นบันไดข้างนะครับผมบันไดเหล็กตัวนี้แข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับ ผมน้ำหนักอย่างนี้ยังเหยียบได้นะครับ และ คอกเหล็กเสมอเก๋งนะครับ ตัวนี้แข็งแรงทนทานแน่นอนครับผม เป็นคอกเหล็กนะครับ สามารถเลือกได้ ส่วนตัวนี้จะเป็น กันชนท้ายนะครับ กันชนท้ายเหล็ก หรือ เอาจริงๆก็เหมือนบันไดนะครับ เพื่อขึ้นลงได้นะครับผม ที่มาพร้อมกับนี่เลยครับ ไฟส่องป้ายแบบ LED นะครับ ชัดเจนแน่นอนกลางคืน และนี่ครับ หูลากนะครับ มีทั้งสองข้างเช่นเดียวกันนะครับ นี่เลยด้านข้างนะครับ เราแต่งครบจัดเต็มขนาดนี้ ต้องมาจัดแล้วกับโปรโมชั่นพิเศษของผมเลยครับ ง่ายๆนะครับ เพียงคุณลูกค้านะครับ เอาชุดแต่งนี้ไปเลย แต่ ผมให้เลือกได้นะครับผมเผื่อพี่ต้องการแบบไหนบอกผมได้เลย ติดต่อมานะครับ ที่เบอร์ 0929820662 หรือ ID Line nck_19 อยู่ด้านล่างนะครับ อย่าลืมทักหาผมนะ